สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lady Channel ที่ดินครบวงจรนะคะ วันนี้มาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ ฟิล์มและน้องการ์ตูน เราพามาดูที่จัดล็อกโครงการใหม่ของช่องเรานะคะ โครงการทุ่งเศรษฐี
โอ้โห
อ่า
แค่ฟังชื่อก็อยากมาอยู่แล้ว ทุ่งเศรษฐี
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อ่า
สำหรับแปลงนี้นะคะ อยู่ที่ตำบลหนองราชวัตร อำเภอหนองหญ้าไซ จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
ป่ะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมเข้าไปชมด้านในนะคะ
อ่ามา
ตรงเนี้ยเป็น อ่า ที่จัดแบ่งล็อกนะคะ มีทั้งหมดอยู่ที่ สามสิบ ล็อกด้วยกัน
ค่ะ
นะ ขนาดแตกต่างกันไปนะคะ มีขนาดเริ่มต้นที่เท่าไหร่บ้างคะ
ขนาดเริ่มต้นที่ สองงาน
อ่า
สามงานนะคะ ไปจนถึง หนึ่งไร่เลย
โอ้ แล้วสองงานเนี่ยมันเหมาะสำหรับทำอะไรอะคะ
จริงๆแปลงเนี้ยต้องบอกก่อนว่าขนาดของเขาอ่ะมันเหมาะสำหรับการปลูกบ้านเนาะ ปลูกบ้านโดยเฉพาะเลย ปลูกจะนำบ้านน็อกดาวน์มาลงนะคะ หรือว่าจะสร้างบ้านเองนะคะ พร้อมกับพื้นที่ใช้สอยอีกนิดหน่อย
อื
เนาะ ก็คือสามารถทำได้เลย
ม แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเขาทำถนนไว้รอบโครงการแล้ว
ใช่ใช่ค่ะ
เดินทางสะดวกนะคะ ไม่ได้มีแค่ทางตรงที่ลงมาจากถนนลาดยางอย่างเดียวนะ
ค่ะ
ก็คือจะมีทั้งด้านข้างนะคะ ด้านหลังเนาะ
ค่ะ
ก็คือราคาเนี่ยมันขึ้นอยู่กับทำเลที่ตั้งนะคะ
ใช
แล้วก็ขนาดพื้นที่
่ ค่ะ
ข้อดีของแปลงนี้นะคะ มันจะหันหน้าเนี่ยไปทางทิศเหนือ
อ่าฮะค่ะ
เนาะถือว่าเป็นทำเลที่ดีเลย แล้วก็มีน้ำมีไฟนะคะ ตอนนี้กำลังดำเนินการเข้ามาให้นะคะแล้วก็บรรยากาศรอบๆข้างเนี่ย
ใช่ค่ะ
ค่อนข้างที่จะธรรมธรรมชาติ
ค่ะ
มีเพื่อนบ้านไหม
มีเพื่อนบ้านก็คือถนนเส้นนี้เข้าไปมันจะเป็นทางเข้าหมู่บ้านเข้าไปก็คือจะเป็นหมู่บ้านใหญ่นะคะแปลงของเราเนี่ยลงมาจากถนนเส้นหลักซึ่งเป็นเส้นที่จะไปตัวอำเภอหนองหญ้าไซหรือว่าไปดอนเจดีเนี่ยเราลงมาจากถนนเส้นนั้นแค่แปดร้อยเมตรเท่านั้นเอง
อ่า
ติดถนนลาดยางด้านหน้านี่คือเป็นถนนลาดยางนะคะ
เพราะว่าถ้าเลี้ยวขวาเนี่ยขึ้นไปนะคะ จะไปเจอตัวอำเภอเลยเนาะในนั้นมีอะไรบ้างคะ
ใช่ ในนั้นก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ มีศูนย์ราชการนะคะ เป็นตลาดเนาะ ห่างจากจุดนี้ประมาณแค่
แปดกิโล
อืม
นะแล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็อยู่ห่างจากดอนเจดีเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบสอง โลนะ หรือว่าคุณผู้ชมเนี่ยอยู่กรุงเทพแล้วอยากหาที่ปลูกบ้านต่างจังหวัดเดินทางไม่ไกล
ค่ะ ค่ะ
ตรงเนี้ยก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ โลค่ะจากดอนเมืองนะ เดี๋ยวตอนนี้ให้คุณผู้ชมกินบรรยากาศรอบๆข้างของพื้นที่ไปก่อนนะอ่า
ตอนที่เราเริ่มโครงการเนี่ยก็คือมีคุณผู้ชมเนี่ยมาจับจองบ้างแล้วนะคะน้องการ์ตูน
ใช่ค่ะ
แต่วันนี้คือเราพามาชมบรรยากาศโดยรอบมาแนะนำกันก่อนเนาะว่าแปลงนี้เนี่ยบรรยากาศเป็นยังไงมีข้อดียังไงนะคะ
อ่า เพราะว่าที่บอกว่ามีคุณคุณผู้ชมเนี่ยเขาได้มาจับจองกันก่อนเนี่ย ก็คือบางคนเขาสอบถามเข้ามาในเพจนะคะว่า
ใช่ค่ะ
มีที่ดินขนาดอ่าสองงานไหมเหมาะสำหรับปลูกบ้านเล็กๆไม่ใหญ่มากกระทัดรัดนะคะอ่าเราก็เลยแนะนำตรงนี้ไปให้ก่อนนะ
ค่ะใช่ ค่ะ ด้านหลังนี้จะมีคลองน้ำนะคะ จะเป็นเป็นเป็นบ่อน้ำแล้วบริเวณรอบๆเนี่ยคือเขาขุดคลองไส้ไก่ไว้ให้แล้วด้วยเผื่อแบบคุณผู้ชมจะใช้ในการอาจจะปลูกพืชผักสวนครัวไว้ข้างๆบ้านอะไรเงี้ยก็คือสามารถใช้น้ำตรงจุดนั้นได้เลย
อืม อ่า อ่าแล้วเวลาที่เราจะดูว่าหนึ่งล็อกเนี่ยมันขนาดเท่าไหร่อะค่ะมันจะดูได้ยังไงเอ่ย
มันจะดูจากตามแนวธงเลย
อ๋อ
ใช่ธงนี่คือเป็นสัญลักษณ์แบ่งแบ่งไว้เรียบร้อยแล้วว่าแต่ละจุดมีขนาดเท่าไหร่นะคะ
อ๋อ ใช่ก็คือหนึ่งของหนึ่งพื้นที่เนี่ยจะมีประมาณสี่ธง
ใช่ใช่ค่ะ
นะคะ ก็คือบอกขนาดเนี่ยอะดูตามมือก็ได้นะคะก็คือหน้ากว้างสองธงนะความลึกนะมองไปด้านในก็จะเห็นอีกธงหนึ่งนะคะแล้วก็ด้านหลังมองไปก็จะเห็นอีกธงหนึ่งก็คือจะเป็นรูปประมาณรูปสี่เหลี่ยมอาจจะมีสี่เหลี่ยมผืนผ้าบ้างหรือว่าเป็น
ค่ะ ค่ะ ใช่เป็นทรงสี่เหลี่ยม
อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะสี่เหลี่ยมจัตุรัสบ้างแล้วแต่พื้นที่ของตรงนั้นนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตรงเนี้ยค่ะอยู่ที่อ่าแล้วแต่ความอ่าจุดประสงค์ของคุณผู้ชมว่าคุณผู้ชมเนี่ยอยากได้แบบไหนอยากได้ขนาดเล็กกระทัดรัดหรือว่าอยากให้แบบว่าขนาดใหญ่ขึ้นก็อาจจะซื้อแบบว่าเอามารวมกันสองล็อกได้
ค่ะ ค่ะ ใช่ติดกันสองล็อกได้เลยล็อกละล็อกละสองงานสองล็อกก็คือหนึ่งไร่สามารถทำได้หลายอย่างเลยนะในพื้นที่หนึ่งไร่คุณผู้ชมปลูกบ้านก็ได้แล้วบริเวณรอบๆเนี่ยสามารถปลูกพืชปลูกปลูกพืชผักก็ได้เนาะ
อืม อ่าลองจินตนาการถ้าคุณผู้ชมจินตนาการไม่ออกเดี๋ยวเราจะทำบ้านตัวอย่าง
ใช่
อ่าเพราะว่าจะได้เป็นไอเดียว่าเราทำอย่างแบบทำแบบไหนได้บ้าง
ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็บ้านตัวอย่างเนี่ยจะจัดตั้งไว้ให้หน้าโครงการเลยอ่า
อ่า เดี๋ยววันไหนเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราพามาชมกันอีกหนึ่งรอบ เนาะ
อืมหรือว่าถ้าคุณผู้ชมเนี่ยสนใจอยากเข้ามาชมพื้นที่ก็สามารถติดต่อนะคะให้พวกเราเนี่ยพาเข้ามาชมได้แต่ว่าขอบอกก่อนนะว่าถ้าจะเข้ามาชมเนี่ยให้นัดล่วงหน้าก่อนอย่างน้อยหนึ่งวันนะคะพวกเราจะได้เตรียมข้อมูลเนาะแล้วก็เตรียมให้มารับคุณผู้ชมได้อย่างสะดวกนะคะเพราะว่าบางทีอาจจะแบบว่ามีลูกค้าเขาจองไว้นะคะหรือว่า
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่
มีลูกค้าแบบจะเข้ามาดูวันเดียวกันนะเราก็จะได้แบ่งเวลาได้นะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังโครงการอย่างที่บอกก็คือมันจะมีถนนเนาะ
ค่ะมีถนนทุกซอยนะทุกซอยก็คือมีถนนตัดตัดหน้าที่ของแต่ละแปลงอยู่แล้ว
อ่า
ค่ะ เหมือนเป็นหมู่บ้านเล็กๆเลยนะน้องการ์ตูนค่ะ
ใช่ค่ะ ก็คือโดยปกติเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอะเวลาแบ่งล็อกเนี่ยมันล็อกมันจะไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้ล็อกอย่างเนี้ยก็คือสามสิบล็อกใช่ไหมถ้าตีเป็นบ้านก็บ้านสามสิบหลัง
ใช่ ค่ะ
เป็นโครงการแบบหมู่บ้านอะโครงการหนึ่ง
ใช่หนึ่งโครงการเลยใช่ค่ะ
ใช่ แล้วคือตรงเนี้ยไม่ได้น่าเป็นห่วงนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่คนที่เขามาอยู่เนี่ยคนที่เขามาซื้อบ้านแบบว่าแบ่งล็อกตรงเนี้ยส่วนใหญ่เขาก็จะมาจากกรุงเทพกันเนาะเพื่อนบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะเป็นแบบปลอดภัยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าป่ะ
โอเค
เดี๋ยวเราพาไปชมด้านหลังกันต่อเนาะจะสุดแล้วอีกนิดเดียว
อีกนิดเดียว
จะได้ดูตั้งแต่ด้านหน้ายันด้านหลังเลยว่าชอบไหมจะได้ประกอบการตัดสินใจเวลาที่จะเข้ามาชมด้วย
ค่ะ
นะคะแต่ว่าบอกก่อนนะที่บอกว่าราคาไม่เท่ากันนะด้านหลังก็จะราคาไม่ได้เท่าด้านหน้าเนาะ
ใช่ ราคานะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ สองแสน บาทเท่านั้น
อ่าย้ำการเดินทางให้คุณผู้ชมอีกหนึ่งรอบนะคะ ถ้ามาจากตัวอำเภอหนองหญ้าไซไม่ไกลมากนะ อยู่ที่ แปด กิโลนะคะ ถ้ามาจากดอนเจดีก็อยู่ที่ สิบสอง กิโล แต่ถ้ามาจากกรุงเทพนะคะ ตั้งต้นที่ดอนเมืองก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ โลนะ เหมาะมากเลยเนาะสำหรับคนที่จะปลูกบ้าน
เหมาะมาก ก็คือถ้าทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะคะ น้ำไฟเข้าถึงเนี่ย ก็สมบูรณ์แบบแล้วนะ
อันนี้คือที่ที่เราพามาเนี่ย คือเราพามาก่อนนะ
อ่าใช่
มันต้องมีการปรับปรุงอีกนะคะ
ค่ะ
อ่า
เราพามาให้ชมแบบเรียวๆกันก่อนเลย
ใช่ จะได้รู้ว่าก่อนที่มันจะปรับปรุงเนี่ยมันเป็นยังไง
ค่ะ
นะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังค่ะ ด้านหลังก็มีจองไปบ้างแล้วบางส่วนอ่า
ใช่ โอเค สุดแล้ว
เพราะว่าที่เห็นน้ำขังอะค่ะ ช่วงนี้มันฝนตกเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวมันจะมีการปรับพื้นที่อีกรอบนึง
ค่ะ
นะ ปรับให้สวยๆเลยนะคะอ่ะเรามีทั้งหมดกี่ช่องทางการติดต่อคะตอนนี้
ค่ะ อ่า ของเรานะคะ มีทั้งหมด สี่ ช่องทางนะคะ มี Facebook YouTube Instagram นะคะ แล้วก็ ไอ จีอ่าไอ
อ่า
จี TikTok อย่าลืมติดตามพวกเราได้นะคะ
แล้วก็ตอนนี้นะคะเราได้เปลี่ยนชื่อนะคะ แต่ว่าไม่ได้เปลี่ยนทั้งหมดนะ ก็คือเปลี่ยนแค่ตัวเลขนะคะ
อัปเดต อ่า ค่ะ
ก็เป็น สองแปดเก้า Lady Channel สามารถค้นหาคำนี้แล้วก็มาเจอพวกเราได้เลยนะคะ
ใช่
เราไม่ได้มีแค่แปลงแบ่งล็อกแบบนี้นะ เรามีแปลงบ้านอ่ะบ้านพร้อมที่ดินมีมีแปลงอ่ะติดเขาเรียกว่าอะไรอ่ะติดริมน้ำติดถนน
อือฮึ ติดถนนติดลาดอ่า ใช่
อ่ะมีเป็นสวน
ค่ะ
เป็นไร่มีหมดทุกอย่างนะคะ ถ้าคุณผู้ชมสนใจติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยนะอ่ะเดี๋ยวสองวันนี้เราสองคนขอฝากไว้ด้วยกับที่แบ่งล็อกสวยๆนะคะ
ค่ะ
ที่อำเภอหนองหญ้าไซจังหวัดสุพรรณบุรีเนาะขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ